สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีสาวๆสวยๆนะคะอ๋อ
สวัสดีค่ะ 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 วันนี้เรามาทำอะไรคะแม่
วันนี้นะคะเรามากินหมูกระทะหรือเปล่า
โอ้ยต้องหมูกระทะนางงามนะคะ
อีต่างกูสิโตบ้างเนี่ย
เอาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ทำไมไม่เอามาให้กินที่นี่ล่ะ
ไม่ได้ มันจะไม่ได้อรรถรส
พี่น้องสวัสดีพี่น้องปองป่ายทั้งบ้านนะคะท่านผู้ชมทั้งบ้าน
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่ไร้กลุ่มเปิดก่อนนะคะน้องตาลแตงโมสเตปเปอร์บันเทิงศิลป์
ใช่ค่ะ พัฒนาค่ะ
พัฒนานะคะ บหรือว่าพัฒนาหรือว่าพัฒนากะเมืองกันไปแมนบอก
พัฒนาพัฒนาพัฒนาละนอ
แมนค่ะแมนค่ะ
แมนค่ะครูเป้เป็นไงบ้างคะสบายดีนะคะ
ดีใจดีใจมากนะคะวันนี้ที่ได้กลับ
เป็นไงบ้างคะได้เลิกแต่งงานกับตำรวจนั้นหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ ปกติจะใส่นิ้วนางนะคะ แต่ย้ายมาใส่นิ้วกลางเพราะว่าเพิ่งมั่นใหม่ๆนะคะ
สวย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 
สวยสวยสวย
แล้วเป็นไงคะวันนี้แขกรับเชิญของเรา
นี้ค่ะ พี่โยชิเลยค่
สวัสดีน้องโยชินะคะ
สวัสดีค่ะ น้องโยช
สวัสดีท่าน
ะ
ี
ผู้ชมทั้งบ้านทั้งไลฟ์สดเร็วๆ ไม่พอดัง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนาะอันนี้ก็เป็นไลฟ์กุ้งเปิด
พูด อุ้ยน้องโยชิพูดอีสานด้วยนะตูน
พี่โยชิเป็นคนอีสานนะคะ
พูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
ใช่ไหม
แม่
เป็นคนร้อยเอ็ดไหม
คนร้อยเอ็ดค่ะ
อะค่ะขอต้อนรับน้องโยชินะคะเนาะอุ้ยดาราดังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆมีตหรือเปล่า
อะไรนะคะ
มีทิฟฟานี่ปีไหนนะคะ
ปี 2017 ค่ะ
ใช่ไหมคะโอ้ยยังสวย
ใช่ค่ะ
แม่ผู้ใดมานั่นว้าย
ยังสาวผู้ใดมานี่โอ๊ยเป็นยัง
มิสทิฟฟานี่ปี 43 ค่ะ
อ่ะ ดำเนินแทนแม่ในแม่บอกเก่ง
จะมาเกาหมดแล้ว นี่อามือนี่ไล่ EP เท่าไหร่ละเอ้ย
EP 6 6
EP 6แล้วเดินทางมาหอด
EP 6 แล้ว
EP 6แล้ว
EP 6 แล้วสุด
ค่ะ เอาเอื้อยนั่นบ่มาตี
ได้ไหน
ใด
เอ้ยห้องกากๆนะไอพี่ว่า
อีนาลา นาลาไม่ว่างนะคะ
เออ
นาราพลาดมาก EP นี
นาราพลาด้ มากแต่ยังสนับสนุนเราอยู่ตาลขา
ใช่ค่ะ
สนับสนุนฮอดจาก EP แล้ว
อุ้ย6 EP แล้ว
ปา
ทุก EP
แมนทุก
ด
EP
เลย
สมเนาะแต่ว่ามือนี้เขาได้พี่คนสวยมาก
เลย
ใช่ค่ะ
แมนมีแต่คนสวยๆมาเด
วันนี้ พี่โยชิ
แมนค่ะ
คอยเบิ้งแล้วตลอดได้ในช่อง YouTube น่ะ
มาพี่เถอะมาพี่
กินบักหอยแข้งบักหอยหยังข่อยกระเบิ้ง ข่อยเป็นแฟนคลับเล่า
คลิปล่าสุดเป็นคลิปอีหยัง
ค่ะ
คลิปล่าสุดที่ลงเป็นคลิปอีหยัง
ข่อยว่าได้ไปซ่องอยู่
ต้มตุ๋นไทย
ดูออกเลย
แต่ว่าไอดอนข่อยได้การกินยาคุ้มเด้สมัยข่อยอยู่ม.2อุ้ยเราคือผู้งามแต่ข่อยอยากผู้งามคือเราสันดอก
ตี
ข่อยก็ได้ไปซื้อเลย
เสียสติว่าวันนี้
เออเลยมาเด้
ปกติเนาะโยนองของการกินยาคุมสมัยก่อนเราก็เสียสลี
ใช่ค่ะ
แมน
ตู่กัน
อ๋อโมก็กินเหรอโมกินยี่ห้ออะไรนี่
ไม่หยังอ่ะ
ฟิโลเน่อ๋อ
ว้าย มาอีกแล้ว ปาด
ไม่อยู่ใส่
ไม่กระเบิด
เอา
ทำไมไม่เรียกหนูหน่อยล่ะคุณแม่
มึงเป็นไก่อันซีเนาะอันซีสีแล้วนี่อีเวน
คืออยู่เด่นนอกไก่น้อยสีสีตะกี้
เออ
ซุปขายอยู่ตลาดนัดดิ
เออ
แม่ต้องบอกก่อนว่าตอนอันนี้คือกลุ่มเปิดนะคะซึ่งหลังจากนี้จะเป็นกลุ่มปิดนะคะ
แมนค่ะ
ของแตงโมแซ่บเวอร์บันเทิงศิลป์พัฒนานะ
แมนค่ะ
แมนตาลค่ะ
คะ ซื้อบัตรตอนนี้ทันไหมคะ
ซื้อบัตรตอนนี้ยังทันนะคะทักหาแอดมินได้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เนาะเออ
แอดมินรอตอบนะคะ
แมนค่ะตาลค่ะเพราะว่ามือนี้โชว์เขาจัดเต็มอยู่แล้ววันนี้ธีมอะไรคะรู้ไหมคะ
แมน ทีมยังเอ้ย
ตีมอะไรคะ
ว่าดูอีสานใต้ตี
ที่กระเทยหมักมูเตรั่ว เขมรกระลอมองเอยไปยัง
เออ
ว่าดูสันว่า
สั่ง
เออ
ซื้อตีมดูเอาถือว่าตีมเจ้าของนั่นว่าขึ้นดู
เอาอีนี้ เขาอีสานใต้มึง
อหย่างวะ
ว้าย
โอ๊ย
เจ้าทีเพิ่นมาแล้ว
มาคือแม่ขวัญจิตแท้
เขาอีสานใต้มึงก็มารับตัดแม่ปานอมนี่อย่าง
คือบ่นานกันแน่ใส่ชุดกระได
ฮึบ ฮึบ
ไม่หยังอาจารย์อย่าฟ้าวไรแค่ดนตรีไปตะย่านกระดอกกระเดียเถอะจ้ะนี่
มัน
เอาซุ้มเจ้าใส่ชุดอีหยังคืองามแท้
ไล่สุด
เฟม อีเฟมมึงอย่าหัวหล่อมันอีปอบ
บ่บอกเข้าได้ยะนี่
เออ
เอาสวัสดีเอื่อยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องทางบ้านเด้อค่ะเด้อ
น้องบิกกี้สีนานวลนะเออมื่อนี้
จ้า
มือนี้ข่อยหูเลยว่าหน้าโลกกับสวัสดิ์มีจริง
กับมาเนาะ หูเลยบอก
<laughs> ผู้งามกับงามงาม ซุ่มป่วยกับป่วยป่วย
แมนซุ่มป่วยกับป่วยป่วย
คือสี่ประทักนี่
ซุ่มงามกับงามงามเนาะ เอา
หยุดเดี๋ยวนี้อีนี่
เขายืนแบ้งฟังบ่เห็นบอก
ฟังไหนกับฟังไหน
ทางเข้ากับสิงามล่ะเนาะ
สักคนสักคนอยู่น้ำเด้อ
เอาสามพ่อซี่ยับไป
เฮ้ยปอบ
เอามึงมาอย่างอีปอบนี่
เอากูอยากดู
ไปทางพุ่นสุขีไล่
เอาเอ็ดบาปกูแท้
หนีแน่อ่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงหลอกล่อ
ช่วงนี้เป็นช่องหลอกล่อพี่น้องรีบเข่ากลุ่มกันนอไปเมืองโชว์เพิ่นว่าหูดออกว่าเขาเห็นอีหยังกันถ้าลังคนกับทักมาถามแม่นหยังนี่พักกันไรสดอีหยังคือบ่เห็น
เออ
เพิ่นแม่แล้วบ่ได้ซื้อบัตรเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องซื้อบัตรกันเข่ากลุ่มนิดนึงเด้อค่ะเนาะ
แ
แมนเข่ากลุ่มสนับสนุนน้องในโยชิเนาะวันนี้เราไม่เอากำไรนะเรามาสนุกเฉยๆถูกไหมคะ
บอกค่ะ
เขาอยากโชว์มันเป็นแบบว่าชีวิตจิตใจเฮาโยชิ ตาให้สัมผัสโยชิในว่ารู้สึกจังไดกับการมาแบบนี้ปกติน้องโยชิเขาจะเล่นซีรีส์วายซีรีส์อย่างหลายๆอย่าง
ซีรีส์ไพ่คืออย่างเอ้ย
อุ้ย คอยแห้งเรียนนั่นคอยแห้งเรียนฮอตซี่รีแซบผุด
อันนี้ก็ลื่นบ้านลื่นเมืองเขา มันบ่มี
บอก
มีแต่วาย
เออ
เออหนังไม่เงี้ยโม่เบิ่งดีๆแล้วก็ไปแก้วนั่นละ
อ่ะน้องโยชิ
เราเศร้าเจียวแล้ว
น้องโยชิรู้สึกยังไงครับบอกกับผู้ชมทางบ้านที่ได้มาแบบไลฟ์สดสตรีมมิ่งแบบว่าเป็นหมอลองหมอลำเป็นแบบมวลวาไรตี้คอนเสิร์ตอย่างเสีย
ก็หูซึกแปลกใหม่ค่ะ ปกติเนี่ยคนกับสิเห็นว่าพูดภาษากลาง บางคนนี่กับสิบ่ฮู้ว่าโยนี่เป็นคนร้อยเอ็ดบอกอีสานใดมื้อนี้กับสิโชว์ศักยภาพความเป็นอีสานข้างในโต
แบบเว้าอีสาน
เออบอกอีสานบ่ล่ะ
แต่กี้นั่นหนูติดตามแล้วคักได้นี่
ตี
เอออยากงามคือเราไปซื้อยาคุ้มมากินแผงละ 25 บาท
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้กูเบ้าแล้ว
เรียนไปแล้วเรียนไปแล้ว
เขากินยาคุ้มพิมพ์คุณเด้
เอากูมาว่าท่านอีหาว
มึงกินแอนหน้าแม่นบ่
จักแผงละ25แหม
สภาพมึงเป็นปั๊มปั๊มเปื่อๆแล้วเนาะ
บอก
นั่นน่ะเรางามอีกงามมันจะเป็นปลูกเกียบเนี่ย
เออ
ปลูกเกียบคือกระเทยหัวปลูกเนี่ยไหมแต่ว่า
โอ้
แต่ข่อยก็ไปตัดผมคือเล่าเด้ตอนนั้นน่ะ
เออ
ข่อยละคือเน้นวัดนี่ล่ะ
เออน้องโยชิ
ค่ะ
รู้สึกประทับใจเนาะเพราะว่า
ใจ
เห็นการเขามีเวลาซ้อมหน่อยแห้ง
จ้ะ
ละครเขาสิเป็นจังไดเขาก็ต้องไปเมืองในกลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ
ติดตาม
แมน
โชคอนาถติดตาม
โชคอนาติดตาม
มื้อนี้มีเวียงนฤมลปะทะกับแม่นางสิริพรพร้อม
มีเวียงนฤมลปะทะกับนางสิริพร
เอาแม่นางอยู่ใส่คือบ่เห็น
บ่ท่านได้มาฮอดแล้วสิมาฮอดจากนอยอีกล่ะพี่นางสิริพรน่ะนะ
บ่
แต่ว่าผู้แหลกมาผู้ใดหูบ่
ไผ
น้องไม้เมืองชุมแพ
น้องไม่เมืองชุมแพกะมา
น้องไม้เมืองชุมแพกับมาวันนี้พี่น้องต้องเฝ้าเขากลุ่มเลยค่ะบนมวลเลย
ว่าฉันรถบัสม่วม ถ้าเบื้องหน้าติดตามอย่างแน่นอนในกลุ่มปิด
แมน แล้ววันนี้น้องโยชิเขาสิรับบทเป็นนี่อย่างก็ต้องรอติดตามในกลุ่มเนาะโยชิ
แมนค่ะ
น้องโยชิฝากแฟนคลับได้เลยผลงานต่าง
อันนี้ก็ฝากการเล่นอันนี้แล้วกันค่ะ
เออ
อยากจะให้ทุกคนดูจริงๆว่าโยพูดอีสาน
ใช่
แล้วบทเป็นอีสานเนี่ยเป็นยังไง ทุ่มเต็มที่มากๆ เห็นพี่โมแบบตั้งใจ
ๆ ตั้งใจในการซ้อมน้องโยชิก็เข่าช้ำช้ำไหมคะ
แมนช้ำไปเบิร์ดทั้งตัว
ช้ำเลือดช้ำหนอง
ซ้อมซื่อๆนี่หัวเขาซ้ำนี่
แมนมีโซ่เซอร์ไพรส์ด้วยมื้อเนี่ย
อันตั้งใจบักคักเด้
เออ
ท้ายฮอดปดตุงปดเตอร์
เออ
คันมีตีมหยังกระซางนี่
กูว่าแล้วบ่ตั้งใจทอมึงเฮ็ดผมมือนี่วะ เฮ็ดมาเมมาหยังกระดอกกระเดียดแท้
กูไปเบิ่งคลิปเล่าพออแตงโมน่ะแหม
โอ้เฮ็ดผมคือเล่า
เออ กูเลยเฮ็ดหนีแน่น่ะแหม
คันมึงอยากเฮ็ดคือเล่ามึงต้องเอาไปลอยน้ำผมส่งนี่
บอกด้วยกูเสียดาย
หนีแน่นั่นเห็นปะล่ะ
นักร้องบ่ได้มิเตอร์เวียง
ฮะ
ไผอีก
เต่าผู้ศิลป์กะมา
แมนมื่อนี้นักร้องแกมมีโกมากันทำว้าวเลยเดสู่
เจ้าของผลงานเพลงก้อนขี้ฟ้า
เออ
เคยฟังบ่
ก้อนขี้ฟ้าอีก
ว่าเป็นภาษาไทยไหม
อยากเว้าไทยคัก
เออ
เออ
เอาว่าเชิญเพิ่นมาบ่
เชิญมาอยู่เด
เออเอาละละละ
จ้า
ปล่อยสู่เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออจังสี่ได้ไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่าหันมีแต่ผู้สาวสวยๆบัดนี้มีผู้บ่าวออกมาพร้อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับหัวหน้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติอยังยิ่งนะคะ
ฝากตัวเด้อหัวหน้าพินแค่แดดอีสานเด้อนี่
บ่
มาฟรีเป็นว่าคาโตะมาเอามาจ้ะ
มาสมัครงานด้วยครับเนี่ย มาสมัครงานด้วยครับ
อุ้ยบ่แม่นสิได้เปิดอีหลีติสนา
เอา
สิบ่แม่นสิได้เปิดวงอีหลีติเฮ้า
กะนีมาอยู่น้ำในนี่
มาสมัครได้ค่ะ
กับนางเอกสาวฤดูกาลนี่เนาะ
แมนค่ะ
เบ้ากันเป็นกัน
ปวดนะ
นะครับ
เซ็นสัญญา
อยู่กินน้ำเลยเนาะ
อยู่กินน้ำเลยนะครับผม
พี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณเต่าผู้ศิลป์แล้วก็เวียงนฤมลนะคะเนาะโอ้ยพี่น้องปาดไรนี่เฮากับคักอยู่เด้เนาะ
ครับ
คุ้มยังจูใจแน่นอน
แมนแขกรับเชิญแบบว่า
บัตรเท่าไหร่
119 บาทหนึ่ง
คุ้มบักคัก
บัตรถึก
คุ้มบาทถึกๆนอนเมืองอยู่เงี้ยนก๋วยเตี๋ยวกระถ้วยละ80แล้วสิไปแค่เหี่ยงแม่นว่าล่ะ
แมนอยู่ดอก
พี่น้องจะได้เบิ่งทั้งคนสวยคนงาม
แมนและอีกอย่างหนึ่งว่าอยากฝากว่า เมืองย้อนหลังมันบ่มวนเด้พี่น้อง มันต้องเมืองสด
แมนค่ะ มันจังมีเน็ตสะดุดพร้อมมันจังม่วน
อันนั้นก็สดอีหลีเออเบิ่งคนสวยไปแล้วท่านนั้นก็เป็นหนอนภูเขาเป็นสิไหม
เออ
ๆอ่ะเมื่อนี้เพิ่นสิลองเพลงเอิญพี่น้องแฟนคลับเขากลุ่มเด้
ค่ะ
เอาเอ้ยเอาเพลงไหน
เอาเพลงไหนล่ะจ้าว่ามาโลดจ้า
เอาเพลงใดค่ะคุณเต๋า
เพลงใดเนาะอาจารย์
อาจารย์ดนตรีเฮ้าเมื่อนี้
เพลงไดโน่เพิ่นว่าลินเลยอาจารย์
ขอเพลงม้วนๆให้พี่น้องที่มันอยู่ในกลุ่มเปิดให้เพิ่นได้เป้าเขากลุ่มปิด
ม้วนๆ ครับ
แมน
ข้าสันเอาเพลงนี้ครับหัวหน้า
เพลงอย่าง
เอาฟอนหวานๆอ่อนพี่ออมน้องนะครับผม
ให้น้องโยชิ
เขมราช
ได้
นะครับ
อ้อมก่อน
อ่อนพี่อ่อนน้องนะครับให้เขากลุ่มน้ำกันเด้อ
ฝากพี่น้องนะคะ ที่อยู่ทั้งบ้านเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วกันเขามาค่ะ
ครับ
นะคะ ทีมงานศิลปินหลายๆท่านนะคะ
ครับ
ค่ะ
หัวหน้าวง หัวหน้ายัง
หัวหน้าวงพินแค่แดนอีสาน
แม่นางสิริพร
บอแกวแววลูกลำเพลิน
ว่าเก่าเถอะ
ถ้านี่มิตรเมืองนากันแล้วกับหัว
สวัสดี
ปา
มวนบักคัก
มวนบักคักเพลงนี่ฟังโดนเลยด้วยนี่
นี่แค่น้ำจิ้ม
ตั้งแต่เรียนอันปีใดบูแต่เป็นเกย์พุ่นเด้ มวน
ป้าจะไม่เป็นกีอยู่เตือย
มวนเนาะหัวหน้าเนาะ
เคยเป็นเกย์อ้วนเนาะ มวนหลายวันนี้ของพุทธเต่าพูดสิหลายๆนะคะ
ครับ
ปัดเพิ่นอาบน้ำดิ หอนบอก
แม่นครับ ตื่นเต้นได้ดิ
อ๋อ
เหงื่อออกเหงื่อแตกว่าสั่น
ที่มาตื่นเต้นแบบมาเคยพอกันเลยถอกค่ะ
พวน โอ้ยกระพอในลุกใหม่เนาะลุกแบบ new normal ได้นี่
เออ
เป็นหยังบอกกับเขาเป็นหยังคือบ่อยู่ซื่อๆเป็นหยังคือ
แม่เขิน
เอาอีนี่มันเป็นบุคลิกของเขาเนาะเขา
ว่าเจ้านี่แม่จกหน้า
เขาน่ารักแหมเออสิมัด
จากบ่แม่นน่ารักดอกคือจังขั้นค่ายนี่แม่น่ะข้าวจังสิเก่า
เป็นมุนมานบ่สนอกคิดอยู่
ป่า
เอาบัดนี้อยากฟังผู้ยิ่งร้องเพลงนั่นกำลังมาแรง
เพลงอย่างล่ะ
หลงมนต์คนสีซอนนั่นไง
ปาด
แบบเป็นอัน
เล่นได้บ่ล่ะไอ้ายคือมีแต่คนไทยแต่
อ่ะพี่น้องบ่ได้เหมือนซัมนี่เด็ดก่อนเซนสีลองนี่เปล่าเขากลุ่มเด้อมื้อนี้ป้าดเต็มอิ่มอีหลีแม่นบ่จ้า
แม่นครับ
มื้อนี้จ้างมัดจ่อยกันเลยมื้อนี้พี่น้องต้องฟ้าวเขากลุ่มศิลปินหลายแห้งเขายังมีละครการแสดงอีกหลายอย่างหลายแนว ต้องฟ้าวเขากลุ่มปิดเด้อค่ะผู้ใดบ่เขากลุ่มกับบ่ได้เมืองนะคะ
เสียดายเนาะ
แมนเสียดายอยู่
จูใจอย่างแน่นอนกับเต่าและเลี้ยงมื้อนี้
ครับ
แมนค่ะ
เต็มหน้ากระดาษปุ๊บ
เฮ้อ
กูเบิ่งสคริปต์มิแต่เลี้ยงกับเต่า
ว่าอยู่ว่าคอนเสิร์ตไผนอนี่นอ
ก็ยังว่ามาสมัครงานน้ำหัวหน้าเพิ่นตัวครับ เพื่อจะได้เมตตาเด้
ได้ค่ะ
บ่แม่นเต็มแต่สคริปต์ได้ค่ะ
อันไหนครับ
เนื้อเพลงก็หลายคือกัน
กล้องจับแน่กล้องจับแน่เนื้อเพลงนั่นน่ะ
บ่ได้แกงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บ่มีการแกงกัน
บ่มีการแกง
บ่มีการจกตาเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
อ่ะลงบนคนสีซอ
ค่ะ
หวานๆค่ะ
นักร้องสาวเวียงนฤมลค่ะ ลงศูนย์อาจารย์
หัวหน้าลองซอยกันด้วยค่ะ
หัวหน้าเสียงต่ำไปจ้า
หัวหน้ากันสีซ้อถนัดแต่ฟังอย่างเดียวจ้า
มึงอย่ามาหัวหน้า
มนต์เสียงสอน สี เสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจ คิดถึง หนุ่มใดหนอ บ่แมนตัว
เอ้าหนุ่มก็จะสี่มาทางนี้
หลงว่ามันเต๋ายืนอยู่นี่เนาะ
มาแล้วมาแล้ว
สี่พิษ
บ่แม่นเต่า
หนุ่มใดหนอ ส่งเสียงซอ มาเคล้า คลึง ใคร คนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนเสีย ซอ อ่อนอีละอีอ่อนลงมนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจจากแฟนผู้ใดเพิ่นสีส่งตามลม อยากเห็นและอยากมาเห็นหน้า คนเคยเข้าท่าอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงไอสีซอฝากลม แววแต่เสียงไอสีซอฝากลมอยากพออยากชมก็คือสิเป็นบุญ ตา คนคอยท่าเขาลงมนต์เนพีคนคอยท่าเขาลงมนต์เนพีคือเดือนไอเดือนนี้ของสาวไอส่งมาเหมือนกับว่าเดินหน้าจะนั่งอย่างมาเป็นคือลงของสาวไอสาวไหลบ้านก็คือกันนอพี่สาวไหลบ้านก็คือกันนอพี่สองคนสองพี่ยังสาวไอบ่ได้หรือหักตั้งใจเปลี่ยนหรือหักยากก็เป็นกินของสาวไอ มนต์มันใจละอ่อนอีอ่อนเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอี สับใจไหล ห่าวแท้พี่ สับสายลายห่าวแท้พี่ จังแมนอายสีหวานดีแท้นอ ซอเอ๋ยน้องหลงมนต์เสียงเจ้า อยากเด้ออยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอมาใบอ่อนอ่อนละสีซอกล่อมนอน เสียงสองอ่อนบาดยามนอนยามนั่งเสียงสองอ่อนบาดยามนอนยามนั่งมาเป็นบาดผักมายามละไอบ่สีเป่าแม่พี่อาสีทรงตามลงเป่าแม่พี่อาสีทรงตามลงส่งหัวใจคนรอส่งซอเสียงซึ้ง ส่งซอ นอเสียง ซึ้ง
หลงมนต์คนสีซอ นักร้องสาวใช่ทุกสำเนียง เวียงนฤมล เอามาคอยลงคอยลงคือสมัยเก่าดิ สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ปาด
ฟังบัดไดก็อ่อนซ่อน
เสี
แมนค่ะ
ยงมาตรงปกดีแท้
แมนโหลดค่ะยังวะ
โอ้ในแผ่นจังไหนตัวแท้ก็จังสั้นเนาะ
เอาไม่ยังโม่กับตรงโป๊กกับอีพี่บางยามึงถ้าเบิ่งโหลดไหลไปไหลมือนี่
เดี๋ยวว่าอากาศเขามันรวมมวลเนาะ
เออสไตล์เล่าละเนาะ
แม่สไตล์น่ารักไงค่ะ
จำเนื้อไม่ได้ก็อ้าว
อ่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องมาไปหลายๆนะคะทั้งกลุ่มเปิดนะคะอ่ะเขาสิให้
จ้า
เตากับเวียงนี่ไปพักผ่อนเพราะว่าฉากเขาเปลี่ยนชุดหลายแห้งมือนี่เดี๋ยวเพิ่นสิเมื่อยก่อน
แมนบอ เอาให้เพิ่นเชิญชวนก่อนเปียงเอ่ย
เย้ยแม่นก้อนจิบไปก็ได้
เอียงก่อน
ให้เราเชิญชวนเอิ่นคนก่อน
อ่ะให้เพิ่นชวนก่อนสนะ
เออ
ครับเชิญชวนนะครับเนอกพี่น้องนะครับผมผู้ที่เข้ามาดูนะครับไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับกลุ่มเปิดเราจะกำลังเข้าสู่การไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมอย่าลืมนะครับมาปูสาดจองหน้าห้านเลยนะครับเด้อบัตรราคา119 บาทนะคร
ถือัคักถือแน่
บ
ค่
เนาะ
แม
ะ
ฝ่าวเด้อพี่น้องฝ่าวเด้อ
น
ฝากพี่น้องน้ำค่ะสำหรับบ้านทุกบ้านนะคะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นบ้านเวียงน้ำนะคะ
ครับ แมนครับ
แม่แม่ FC ท่านใดที่เมตตานะคะก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนสำหรับศิลปินทุก
แมนครับ
ๆ ท่านเลยนะคะเราก็สนับสนุนผลงานดีๆ
ค่ะ
แบบนี้นะคะ
ครับ
ร่วมหัวหน้าคุณแตงโมนำได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ
แมนครับ
ค่ะ
แบบนี้ตลอดนะคะ
แมนครับ แมนครับ
กับฝากอีแม่อีพอค่ะ ฝากซื้อบัตรเมตตาสงสารหมู่เฮาในเด้อนะคะ
ครับ
ฝากน้ำค่ะ
ค่ะ
เป่าจองทีเด้อครับ
เมาปานนี้แล้วก็ซื้อในเด้อผู้จะทั้งบ้านก็ได้
แม่นตอนนี้คนเบิ่งอยู่ในไลฟ์สดเฮา3,000 กว่า
โอ
เออ้
แต่ว่าอยู่ในกลุ่มตอนนี้30
โอนเลย เอา
มันหน่อยคนเนาะ
ไม่กี่ดาวหลาย
ซุ่มอยู่3,000ก็ไปซื้อแน่เนาะ
จากถาเบิ่งแต่ในติ๊กต็อกซุ่มนี่กูว่า
เออมักกระโดดของพี่ตี
แม่นอีดีแล้ว
กับซุ่มอยู่ในกลุ่มนี่แล้วเอาไปลงกันได้
อืม
เอาให้เพื่อนไปพักผ่อน
ไปพักผ่อนนะคะเนาะขอบคุณเต่ากับเบี้ยงหลายๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาหัวหน้าบ่ร้องตี
เอาเขาก็จัดจากเพลงในเป็นอย่างสนะแม่ในศิลปินผู้ใดสิออกฉากเดี๋ยวนะพี่น้อง
นี่ กันเบิร์ดนี่
เพื่อนสิออกฉากแรกน้องออกกัดไปเปลี่ยนชุดเลย
เออ
เนาะให้โยชิลงไปพักบอลหรือว่าอ่ะโยชิเชิญชวนเดี๋ยวโยชิต้องไปเปลี่ยนชุดนะคะ แมนเพราะว่าโชว์แรกนี่ค่อนข้างอลังการงานสร้าง
เอาเอ่ยเชิญชวน
น้องเปรมเข้ามาก่อนค่ะน้องเปรม
เอากูไปเปลี่ยนฉากแรกดิ
ก็ได้เปลี่ยนจากหนูเป็นนางเอกหนูเป็นชนีเถ่า
บ่แม่นอย่างนี้ไล่แต่ซุ่มงามๆลงไปเจ้าของสิได้งามมาเนี่ย
เออ
เอาอีหล่ะไปได้ไป
เดี๋ยวน้องโยชิฝาก
จ้า
ผลงานแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องเขากลุ่มไปเมืองน้องโชว์น้องโยชิมันเป็นยังไง
การนี้ก็เป็นการขึ้นเวทีครั้งแรกเด้อจ้าก็อาจสิตื่นเต้นเวทีแน่เนาะแต่ก็สิเฮ็ดให้เต็มที่อยากสิให้คนที่ติดตามอยู่ข้างนอกกลุ่มเปิดนี่เข้ามาเบิ่งในกลุ่มปิดเนาะก็สิแสดงให้เต็มที่ที่สุดค่ะฝากน้ำเด้อ
โยชิต้องไปเปลี่ยนชุดไปไปไป
ต้องซื้อแล้วล่ะเนาะ
เนาะ
ต้องซื้อแล้ว
มาเบิ่งแล้วล่ะ
พี่ตาลงไปเปลี่ยนชุดน้ำเขาตี
บอมือนี่น้องตาชิวกับแม่
อยู่กับแม่ติ
เอาคือได้ยินน้ำเขา
แม่อะ
คือได้ยินข่าวว่าไปเปิดร้านหมูกระทะ
เป็นยังไงวันทันนี่แซ่บที่บอกหมูกระทะ
แซ่บต้องไปลอง
ต้องไปลอง
ก่อนอำลาผ้าจากพี่น้องเขาต้องไปเตรียมตัวเดี๋ยวเวลามันสิวินเฮาวัดบ่ได้บ่ได้เขาต้องไปอยู่กลุ่ม
กลุ่มเปิดกลุ่มปิด
แมนไปนี่เปิดนี่ปิดต้องฝ่าไปเปลี่ยนชุดแล้วแมนว่าค่ะตาลค่ะอ่ะเขาขอผลงานเพลงหนึ่งเพลงอย่างก่อมึงเออเว่าซอยแม่
เพลงหยังใหญ่
บอ
อย่าหนีกันอย่าหนี
ซอยว่าตั้งแต่เจ้าของสิร้องเพลงแหม
เจ้าของเป็นผู้คิดแหม่บัตรแรกกัน
ร้องเพลงอย่างไรนะแม่เปรม
แม่คือว่าอหย่างก่อเพลง
เพลงอย่างก่อแม่แม่ว่าอย่างกระจ้า
เพลงหยังก่อ
เพลงอย่างก่อว่า
ชมรมติ
ชมรมตี
ชมรมสาวผัวเผลอ
เออเออเป็นบ่จ้าเพลงอย่างก่อมุนวาอย่างก่อพี่
ชมรม
ชมรมสาวผัวเผลอนะคะเนาะเอาก่อนอำลาผ้าจากมื้อนี้ฟาวเข่ากลุ่มแล้วก็จบกันไปสำหรับผลงานเพลงนี้เราไปพอกันในกลุ่มปิดนะคะฟ้าวซื้อบัตรพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณบ้านฮักหลายๆบ้านขอบคุณศิลปินขอบคุณหลายๆคนนะคะที่สนับสนุนแตงโมเซเวอร์บันเทิงศิลป์พัฒนานะคะเนาะเดี๋ยวเข้าไปรอชมโชว์กันอ่ะฝากไว้พี่น้องค่ะสาวชมรมเอาเปิดตาเอารูปเชื่อ สาวผัวเผลอมาทางนี้ เรามีที่ให้ผ่อนคลาย
ว่าเป็นสาวมา
คือชมรมแดนซ์กระจายบ่ต้องอายเปล่าออกมา
ความสุขนี้หากต้องการ
ร้องร้อง
บ่ต้องยานผัวสิดา อย่าสิมัวเกรงใจยา
ฟ้ามายาครับเถอะ
แตงโมแซ่ไม่มี
สักวันเถิดนะยังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลาย มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป็กจังค่อยออกอาการสุขหัวเผลอนำกันมาเดิมมา มวน
คือมาหลอกในคู่เบม เออ
เอาเพลงยัง
พอต่อไป
พอต่อไปได้ที
ไม่หาย
ขอเสียงหน่อยเร็ว
ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยแล้ว
อย่าได้แหลกเลวทำเร็วอย่างไรมาเต้นนะ ให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยา พอมีสุขใจสักวันเถิดนะ
รักลูกผัว
อยู่ตลอดเวลา
แค่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเฮ็ดงานหลายๆ
ไม่ตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็เคยสุขสันต์ยกก่อนจากเป็กกันเคยออกอาการสุขหัวเผลอนำกันมาเด้อมา มวนหัวเผลอนำกัน มาเด้อ
มา
พี่น้องเจอกันในกลุ่มปิดเด้อ
ได้บอตา ขอบคุณหลายๆค่ะ พอกันในกลุ่มปิดนะคะพอกันในกลุ่มปิดค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ไป